ซี อี โอ ของ Walt Disney นั้น เขาก็เตรียมจะเข้าสู่ Metaverse เหมือนกันค่ะ โดย Bob Chapek ซี อี โอ ของ Walt Disney กล่าวว่าบริษัทกำลังจะเตรียมเข้าสู่โลก Metaverse แล้วค่ะ ตามที่นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์เคยจินตนาการไว้ เพราะดิสนีย์เนี่ยเขาเป็นโลกแห่งจินตนาการใช่ไหม เขาสร้างตัวการ์ตูนสร้างโลกแห่งจินตนาการ เพราะฉะนั้น Metaverse นี่แหละเหมาะกับดิสนีย์มากเลยทีเดียวค่ะ นับตั้งแต่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Meta ประกาศว่าเขาจะทุ่มเทให้กับการสร้าง Metaverse ทำให้บริษัทใหญ่อื่นๆนั้นรวมถึงผู้ผลิตเกม Roblox และ Epic Games และบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft นั้นก็หันมาพัฒนา Metaverse ของตัวเอง Disney ก็เข้าสู่วงการนี้เหมือนกันค่ะคุณอาร์ตคะ
ครับ ต้องบอกว่าเราเสนอข่าวคนเข้าสู่วงการ Metaverse นี่เยอะมากนะครับ beartai BRIEF เองจริงๆก็มีการสรุปนะครับ ตั้งแต่ Facebook มาเปลี่ยนชื่อเป็น Meta ใช่ไหมครับ ก็มี Nike นะครับ
ค่ะ
มี Microsoft มี Tinder หรือว่าของไทยมี เอ เอส หรือสยามพิวัตรเนี่ยก็เริ่มที่จะแถลงข่าวออกมาแล้ว ก็อยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนานะครับ
อืม
การเข้าสู่เทคโนโลยี Metaverse นะครับ ทีนี้คุณชาเพกของทาง Disney เนี่ยกล่าวกับนักลงทุนว่าการเข้าสู่โลกดิจิทัลใหม่นี้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของ Disney โดยย้อนหลังเนี่ยกลับไปเกือบศตวรรษนะครับ กับเรียกว่าเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกของ
อืม
Disney นะครับ Steamboat Willie ที่เป็นการ์ตูนเรื่องแรกมีการนำเสนอเสียงแบบ Synchronize คือถ้าเกิดนึกภาพก็จะเป็นการ์ตูน Disney แบบขาวดำ แล้วก็เดินนั่งอยู่ในเรือเดินทางไปก็จะมีเสียงหัวจักรเรือแล้วก็มีเสียงประกอบนะครับ อันนั้นคือการ synchronize ระหว่าง sound กับกับ visual นะครับ พร้อมเขาก็เลยบอกว่านี่มันก้าวมาไกลมากละ เป็นทศวรรษศตวรรษละวันนี้คือ
อืม
Disney ก็ขยับไปสู่ Metaverse แล้วนะครับ พร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าความพยายามของเราเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่เราสามารถเชื่อมต่อโลกทางกายภาพและโลกดิจิทัลได้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น ทำให้สามารถเล่าเรื่องได้โดยไม่มีขอบเขตใดใน Disney Metaverse ของเราแสดงว่าพูดแบบนี้ครับพี่ตาก็ยิ่งต้องเราก็ต้องตั้งตารอนะครับว่าใน
ค่ะ
Disneyland Disneyland Disney World ใช่ไหมครับสวนสนุกทั่วโลกเนี่ยจะอนาคตเราอาจจะเข้าไปกลายเป็นกลายเป็น Metaverse Disney Metaverse ไปก็ได้นะครับพี่ตาครับ
อืม ค่ะ คุณธนิสรบอกว่าดิสนีย์น่าจะเป็นบริษัทที่ได้ผลประโยชน์เยอะในการมี Metaverse ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเขามี character ตัวละครเยอะใช่ เขามีแบบว่า character ที่พร้อมที่จะเข้าสู่ตลาด Metaverse อยู่แล้วด้วยนะคะ ประเทศไทยเราก็เริ่มมีใช่ไหม ที่เมื่อกี้คุณอาร์ตบอกอะไร พารากอนเหรอคะ
ครับ สยามพิวัตรสยามพิวัตรครับก็เริ่มละที่เขาบอกว่ากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับ
อ๋อ สยามพิวัตรอ๋อ ค่ะ ประเทศไทยก็น่าจะทำเพื่อสร้างเศรษฐกิจสร้างการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยนะ คุณวีรพงศ์บอกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เอ ไอ เอสนะครับอันนี้ขึ้นภาพทีมงานขึ้นภาพมาให้นะครับที่เป็นข้อมูล
อ๋อเอ เอส ก็ด้วย สยามพิวัตร
เอ ไอ เอส
อ๋อ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆค่ะ เดี๋ยวองค์กรของไทยเนี่ยก็จะเข้าค่ะ